บ้าไปแล้ว นะ นายคือ ไอ้บ้านั่น แปลกชะมัด ทำไมพวกก็อบลินถึงได้บุกมาถึงที่นี่กันนะ นายรู้อะไรบ้างหรือเปล่า ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย น่ารำคาญชะมัด พวกนักผจญภัยยังต้านกันไว้ได้ดีอยู่หรอก แต่จำนวนมันเยอะเกินไป ต่อให้พวกมันจะมี damage น้อยแค่ไหน เราก็คงจะต้านมันไปตลอดไม่ได้ การต่อสู้ครั้งนี้ ยิ่งยืดเยื้อเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเปรียบ ต้องจัดการให้จบในรวดเดียว เดี๋ยว มันก็น่าจะเพราะพวกก็อบลินโดนอยู่ฝ่ายเดียวตลอดไม่ใช่หรือไง ก็แน่ล่ะ ให้ quest มาฆ่าก็อบลินที่อยู่เฉยๆ quest ถัดไปก็คือ quest กวาดล้างหมู่บ้านก็อบลิน แค่เพราะพวกมันมีคำอธิบายว่าเป็น monster ชั่วร้าย พวกมนุษย์ที่ทำตามไปเรื่อยโดยไม่สนใจว่าตัวเองมันน่าเกลียดแค่ไหนนั่นน่ะ บอกว่าก็อบลินชั่วร้ายเลยต้องฆ่างั้นเหรอ บ้าเอ้ย นั่นมันก็เพราะว่าไม่เคยลองคุยกับก็อบลินไม่ใช่หรือไง คุยกับก็อบลิน เสียเวลาเปล่า เพราะในหัวของพวกมันมีแต่ความโลภ อย่ามาตลกไปหน่อยเลยนะ อย่างนายจะไปรู้อะไร ก็อบลินก็สร้างครอบครัวในหมู่บ้านช่วยกันเลี้ยงลูก ใช้ชีวิตไม่ต่างอะไรกับมนุษย์นะ พวกมันก็แค่เสแสร้งแกล้งทำไปอย่างนั้นแหละ พวกก็อบลินคือ monster พวกมันเกิดมาจากนรก ไม่มีครอบครัวหรือลูกเท่านั้นแหละ ทุกคำพูดและการกระทำเป็นเพียงเรื่องโกหกเพื่อหลอกลวงนักผจญภัย ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันอยากจะให้พวกมันสูญพันธุ์หรอกนะ พวกมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอดต่อไปเหมือนกัน แต่ถ้าจำนวนมันมากเกินไป ก็จะกลายเป็นภัยกับโลกใบนี้ เราก็เลยจำเป็นต้องคอยตัดแต่งกิ่งก้านอยู่เรื่อยๆไงล่ะ เพื่อรักษาสมดุล อย่ามาพูดจาไร้สาระไปหน่อยเลยนะ ต่อให้เป็นอย่างนั้นก็เถอะ เคยคิดถึงใจของพวกก็อบลินที่ต้องตายไปบ้างไหม ถ้าเคยได้กินข้าวอุ่นๆที่พวกนั้นทำให้ เขาก็คงไม่พูดแบบนั้นออกมาหรอก คงจะใส่ยาพิษน่ะสิท่า ก็จริงอยู่ อาหารซุปก็อบลินรสพิษร้ายแรง นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกเป็นพิเศษ อีแมลงสาบ น่าขยะแขยงชะมัด เพื่อฉันแล้วต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หะ เฮ้ย จะว่าไปแล้ว โว้ย ไอ้แมลงสาบบ้านี่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรแปลกเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ พอมาลองคิดดูตอนนี้แม่ง ก็แต่เรื่องแปลกๆเต็มไปหมดเลยนี่หว่า นี่คือเกม ในเกมมอนสเตอร์มันก็เกิดกันเองทั้งนั้น พวกแม่งจะมีลูกได้ยังไงกัน พวกมันไม่มีทางสร้างครอบครัวได้หรอก มันก็แค่การแสดง ไอ้พวกเวรนี่ กล้าหลอกฉัน ถ้าเข้าใจแล้วนายก็รีบ นายจะไปไหน ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าไปยุ่งเรื่องไม่ธรรมดาเข้าให้ซะแล้วสิเนี่ย หนีไปตอนนี้เลยดีไหมนะ เปลี่ยนแผน skill กอบลิน summoner รวมพล เคียก กอบลินทุกตนจงฟัง ท่านเมสซิยาเพิ่งตรัสรู้เมื่อครู่นี้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว กอบลินทุกตนจงหยุดสู้เถิด เพราะงั้นจงรีบ หยุดสู้กันได้แล้ว อะไอ้เวรเอ้ย พวกแม่งไงกันงี้วะ ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย ฉันควบคุมพวกไม่ได้แล้ว ไม่ได้ยินคำพูดของท่านเมสซิยาหรือไง กอบลินทุกตนจงหยุดสู้ได้แล้ว นี่นายกำลังทำอะไรกับกอบลินนั่นน่ะ บ้าเอ้ยดันมาเจอเขาตอนนี้เนี่ยนะ อะไม่ใช่ครับ เข้าใจผิดแล้วครับ นี่คือ เป็นท่าเตรียมสำหรับ skill นี้ครับ เป็น skill suplex ที่ยอดเยี่ยมดี เกือบจะเข้าใจผิดว่าพี่ชายเป็นคนร้ายที่ร่วมมือกับกอบลินก่อความวุ่นวายนี้ซะแล้ว เป็นแค่ตัวประกอบแท้ๆแต่ดันเข้าใจผิดได้ตรงเพลงนี่เว้ย งั้นเราไปฆ่ากอบลินกันเยอะๆดีกว่านะครับ อู้เกือบซวยแล้วไหมล่ะ เคียก หืมเคียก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 ชิบหายแล้ว ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่การทุ่ม suplex นะครับท่านแค่หงายลงไปเองครับผม เคียกโถไอ้หานี่ รวมพลกอบลินชั่วคราว อาร์ค ฉันจะไม่ลืมการเสียสละอันสูงส่งของเธอเลย กอบลินโนสอง อะไอ้เวรนี่ แกโยนหินมาใส่ฉันเหรอ เป็นแค่สัตว์อัญเชิญแท้ๆกล้าดียังไง ไม่ได้การแล้วให้แบบนี้ แกนั่นนะ เคียก ต้องโดนอบรมสักหน่อยแล้ว หิน กอบลินหูตก เด็กคนนั้นเมื่อคราวก่อนนี่นา เขากำลังทำอะไรอยู่ล่ะนั่น แส้สีแดง เจ้าบ้านั่น หรือว่า คิดจะใช้แส้หนอนโลหิตโดยไม่ล้างคำสาป ไอเทมต้องสาป หากใช้ไอเทมไม่ล้างคำสาป ผู้ใช้จะติดสถานะผิดปกติแบบสุ่ม และสัตว์อัญเชิญจะเข้าสู่สถานะคลุ้มคลั่ง ก็นึกอยู่แล้วเชียวว่าแคทเธอรีนให้มาทำไม ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วเว้ย หมายความว่ายาที่ดีคือการซ้อมแกให้น่วมสินะ ว้าฮ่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 า พอมีมอนสเตอร์ขยะรวมตัวกันเยอะๆ แล้วฆ่ามันดีเหมือนกันนี่หว่า นี่มันไม่ใช่เวลามาสนุกอยู่นะครับ พลังชีวิตก็จะฟื้นฟูไม่ทันอยู่แล้ว ในหมู่นักผจญภัยกับสมาชิกกิลด์คนอื่นก็มีคนโดนเล่นงานไปแล้วด้วยไม่ใช่เหรอครับ เฮ้อ ถ้าพลาดท่าโดนเจ้าพวกนี้เล่นงานได้ก็แสดงว่ามีปัญญาแค่นั้นแหละ พวกที่โดนเล่นงานต่อไปจะถูกไล่ออกจากกิลด์ เฮดช็อตตัวที่100 ฝึกซ้อมปืนพกเท่านี้ก็คงพอแล้วมั้ง อย่าเข้าใจผิดสิคะ เสียงปืนดัง100 นัดก็จริง แต่มอนสเตอร์ที่กำจัดได้มี99ตัวค่ะ อย่าคิดว่าเพราะเป็นแค่กอบลินและฉันจะนับส่งๆนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันสงสัยในฝีมือของรองหัวหน้าเราหรอกนะ แต่ว่าไอ้เจ้านั่นที่อยู่ตรงนั้นก็นับดีๆแล้วใช่ไหม ตรงนั้นที่ว่ามันตรงไหน เจ๊ก แทนแทน ชาลอตนี่นะ น้ำพุเลือดเพื่อเธอคนเดียวเลยนะ อีกนัดนึงเขายิงขึ้นฟ้ากันเลย ฮึบอย่า เฮ้ย ไอสภาพที่มัวแต่มานั่งจับทีละตัวสองตัวเนี่ย ปกติแล้วไอการล่าเป็นฝูงมันต้องทำแบบนี้ เจ๊ก เดี๋ยวก่อนนะ ท่ามกลางพวกกอบลินมีอะไรทะแม่งทะแม่ง เจ๊ก ชิกเจ๊ก มาสเตอร์ มันมีบางอย่างแปลกๆ สกิลอัศวินเพลิง Meteor Blaster จงมอดไหม้กันไปให้หมดซะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่ามันจะเป็นกอบลินมังกรหรือตัวอะไรก็ช่าง ถ้ามาเจอกับฉันแล้วก็ตายเรียบหมดทั้งนั้นแหละ โอ้ เคียก ดูมันสิเนี่ย มึงโดนตบแน่